โหไอ้เหี้ยกูนึกว่าหนังเรื่องแฟนส่งด่วนอีเหี้ยไม่ใช่คือจะชนกันอยู่แล้วอีนอก กูนึกว่าหนังแฟนส่งด่วนที่บ้าน ตอนนี้นะคะเราก็มากินหม่าล่านะคะทุกคน
คือไปเดินตลาด คือร้อนมากใช่ไหม
ร้อนมากเพลียมาก
เออเดี๋ยวให้น้องพาไป
ที่นี่ร้อนมาก
ได้พาไปดูไม้แบตอ่ะลิมิ
ตอนแรกนะคะกะว่าจะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะแต่ว่าเรามาดึกแล้วก็คือว่าตอนนี้ไฟปิดแล้วเสียใจเดี๋ยวมาพรุ่งนี้ใหม่
ก็วัดนี้สวยมาก เขาจะเปิดไฟสีแดงเนาะล่าสุดได้ของเล่นใหม่
นี่ ผ้าเอามาใส่ให้ที่หัว
<laughs> สวยมากเป็น feel แบบว่าไอ้นี่เลยอะฟอนปิงปิง
เอาดีๆจะเป็นให้ได้จะเป็นให้ได้ใช่ไหมสาวจีน
เออ อ่าน้องโอปอก็ได้นะครับ
เชียร์เชียร์
อืม อืม
ทุกคนก็คือว่าวันนี้ก็คือจบ vlog หนึ่งวันเหนื่อยมากคือเท้าบวมนะคะลูกค้าใครมาจริงก็คือแบบก็ลองมาดูเพราะว่าถ้าใครทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็คือแนะนำให้มาแต่บอกบอกว่าฉันคือฉันกินยากอะฉันกินยากอยู่ยาก
อืม อ่อมมากของนี้งอมเวอร์
อ่อมมากถ้าใครมาทำธุรกิจก็มาได้แต่คือแบบฉันกินยากอะก็อืมนั่นแหละ
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
อืม